สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาการงานอาชีพกับคุณครูมนัสชนกเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเรื่องงานประดิษฐ์จากใบตองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ งานชิ้นนี้นะคะมีส่วนใดค่ะทำมาจากใบตองบ้างคะเด็กๆเราลองมาหากันสิคะว่าจากภาพส่วนใดที่ทำมาจากใบตอง อะไรคะ นั่นก็คือถาดใช่ไหมคะเห็นนักเรียนเห็นไหมด้านล่างสุดเลย จะเป็นอ่าใบตองนะคะนำมาประดับตกแต่งเป็นที่ใส่นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปรู้เกี่ยวกับใบตองนะคะ ใบตองคือใบของต้นกล้วยนะคะ พันธุ์ที่นิยมนำมาใช้ในงานก็จะมีอยู่สองพันธุ์นั่นก็คือ หนึ่ง กล้วยตานีค่ะ มีใบสีเขียวเข้มนะคะ ใบยาว ผิวเป็นมันนะคะ มีความเหนียวทนทาน เหมาะกับการนำมาประดิษฐ์ของใช้ค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าเนี่ยจะเป็นใบสั้นค่ะ สีอ่อน แล้วก็มีกลิ่นหอม เมื่อนำมาห่ออาหารนะคะ เวลาเอาไปต้มหรือเอาไปนึ่งกลิ่นหอมก็จะโชยขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะของใช้ของตกแต่งจากใบตองนะคะอ่าของใช้ของตกแต่งจากใบตอง จากใบกล้วยตานีนะคะ ก็จะมีใบสี กระทงลอย ถาดใบตอง แล้วก็ใบตองประดับธูปเทียนแพค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของใช้ของตกแต่งจากใบตองกล้วยน้ำว้านะคะ ก็จะนิยมมาทำห่อขนมเทียนค่ะ ห่อข้าวต้มมัดค่ะ ห่อนะคะ ห่อเอาไว้ห่อห่อหมกนะคะ แล้วก็กระทงขนมกล้วยนะคะ นักเรียนจะสังเกตง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นใบกล้วยตานีเนี่ย ส่วนใหญ่จะทำเป็นของใช้ แต่ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าก็จะเป็นของรับประทานนะคะ ทีนี้การเลือกใช้ใบตองในการทำงานประดิษฐ์นะคะ วิธีเลือกนะคะ หนึ่งค่ะ เลือกใบตองที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปนะคะ หากแก่เกินไปนะคะ ใบก็จะกรอบฉีกขาดง่ายนะคะ ต่อไปสองค่ะ ตัดใบตองในตอนเช้านะคะ เพื่อให้น้ำค้างที่เกาะใบตองเนี่ยแห้งก่อนนะคะ หรือตอนเย็นนะคะ เพื่อที่จะให้ใบตองเนี่ยฟื้นตัวจากแดดได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะสามค่ะ ตัดใบตองในตำแหน่งที่อยู่เหนือนะคะ หูตองนะคะ เพื่อให้ก้านนะคะยังคงทำหน้าที่สังเคราะห์แสงนะคะ ได้อีกด้วย ต่อไปเป็นการเลือกอุปกรณ์ในการทำงานประดิษฐ์นะคะ เข็มหมุดค่ะ เราจะใช้เข็มหมุดนะคะ ในการนะคะทำกีบ แต่งกับตัวกระทงนะคะ ควรเลือกเข็มหมุดที่ชนิดหัวตัวเล็กนะคะ แล้วก็ยาว ต่อไปค่ะเป็นกรรไกรนะคะ กรรไกรเนี่ยควรเลือกที่รูปทรงเหมาะกับมือน้ำหนักเบาแล้วก็สะดวกใช้นะคะ ต่อไปเข็มกับด้ายค่ะ ควรจะเป็นเข็มเบอร์แปดถึงเบอร์เก้านะคะ แล้วก็ด้ายเหมาะกับงานใบตองนะคะ ก็คือด้ายเบอร์หกสิบต่อไปเป็นผ้าเช็ดนะคะ ใช้เช็ดทำความสะอาดใบตอง ควรใช้ผ้าฝ้ายนะคะ เพราะจะดูดซับน้ำได้ดีนะคะ ต่อไปเป็นวงเวียนหรือถ้วยนะคะ เอาไว้นะคะวาดเพื่อตัดใบตองให้เป็นรูปวงกลมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะการเลือกใช้อุปกรณ์ในการทำงานนะคะ ต่อไปค่ะเป็นการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากใบตองนะคะ กระทงนะคะประดับธูปเทียนแพนะคะ แบบกลีบกุหลาบนะคะ จากใบตองสด ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะต้องใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ เช็ดใบตองทั้งสองด้าน จากนั้นนะคะจะทำความสะอาดใบตองตานีค่ะ ต่อไปค่ะ เช็ดใบตองนะคะ จากโคนไปหาปลายริ้วใบตองค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะผึ่งใบตองให้แห้ง ก่อนนำไปใช้งานทุกครั้งนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีใบตองตานีสดนะคะ ไม้บรรทัดค่ะ โฟมวงกลมขนาดเล็กค่ะ กรรไกรค่ะ เข็มด้ายสีเขียวค่ะ เข็มหมุดค่ะ และผ้านะคะ เช็ดใบตอง อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ ต่อไปค่ะเป็นวิธีพับนะคะ หนึ่งค่ะ ฉีกใบตองกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว ยาว เจ็ด นิ้ว สอง พับริมใบตอง ด้านซ้ายและขวาลงให้มาให้เป็นมุมนะคะ สาม พับทบด้านข้างเข้าหากันค่ะ สี่ พับทบกลับมาทางขวาค่ะ ห้า ทำแบบเดียวกันนะคะ ยี่สิบ ชิ้นแล้วใช้ด้ายเย็บนะคะ สุดท้ายค่ะนำไปติดรอบโฟมนะคะ โดยใช้เข็มหมุดยึดอีกรอบแล้ววางประดับบนเทียนแพให้สวยงามค่ะ ประโยชน์ที่ได้นะคะนักเรียนใช้สำหรับประดับธูปเทียนแพให้สวยงามนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับใบตองค่ะนำวัสดุจากธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ อ่าเสริมความรู้อีกหน่อยนะคะ ธูปเทียนแพเนี่ยใช้สักการะพระสงฆ์พระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์หรือผู้น้อยใช้แสดงความเคารพหรือขอขมาผู้ใหญ่นะคะ เช่นงานบวชงานแต่งนะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นการทำกระทงขนมเข่งจากใบตองแห้งนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ใช้ใบตองแห้งจากกล้วยน้ำว้าค่ะ ที่เป็นใบตองแห้งจากต้นนะคะ จะได้ใบตองที่มีคุณภาพที่ดีค่ะ ไม่มีเชื้อราค่ะ สองค่ะ เก็บใบตองแห้งในตอนเช้านำมาแขวนผึ่งนะคะ ไว้หนึ่งคืนค่ะ สามค่ะ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดใบตองทั้งสองด้านให้สะอาดค่ะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ใบตองนะคะ หนึ่ง ใบตองแห้งค่ะ สอง กรรไกรค่ะ สาม ถ้วยนะคะ หรือวงเวียนก็ได้นะคะ สี่ ค่ะ มีดค่ะ และ ห้า นั่นก็คือไม้กัดค่ะ วิธีการทำใบตองนะคะ หนึ่ง ค่ะ ฉีกใบตองกว้างและยาวประมาณ ห้า นิ้วนะคะ ใช้ถ้วยคว่ำแล้ววาดนะคะ และตัดตามรอยเป็นวงกลม สอง พับจีบด้านที่หนึ่ง ให้กระทงสูงประมาณ หนึ่ง นิ้ว ใช้ที่เย็บกระดาษหรือไม้กัดนะคะ กัดไว้ สาม พับจีบด้านที่ สองถึงห้า โดยกะให้ระยะห่างเท่าๆกันทั้ง ห้า ด้านนะคะ ต่อไปค่ะ สี่ ได้กระทงใบตองแห้งนะคะ ไว้สำหรับใส่เข่งนะคะ ที่สมบูรณ์ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปใส่ขนมเข่งสำหรับรับประทานหรือจำหน่ายตามท้องตลาดนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่ได้นะคะ หนึ่งนะคะ ใช้สำหรับใช้ใส่ขนมเข่งหรือห่อหมกนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการนำวัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์และเพิ่มมูลค่า เรามาเสริมความรู้นะคะ ขนมเข่งเนี่ยเป็นเป็นขนมนะคะ ในเทศกาลตรุษจีนนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าเหนียนเผานะคะ เหนียนเผา พร้อมกับคำอวยพรว่าเหนียนเหนียนเกาเซิงนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ ประโยชน์และคุณค่าของงานใบตองนะคะ ประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ หนึ่ง ใช้ใส่อาหาร ห่ออาหาร ห่อของ ห่อผัก ห่อดอกไม้ ช่วยให้สดทนนาน สอง ช่วยให้ขนมและอาหารสีสวย และมีกลิ่นหอมชวนน่ารับประทานนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ในโอกาสพิเศษนะคะ หนึ่ง ค่ะ ใช้ในงานสำคัญนะคะ สอง ใช้ในงานประเพณีนิยมนะคะ สาม ใช้ในงานพิธีทางศาสนาค่ะ ประโยชน์ข้อต่อไปนะคะ สร้างสรรค์ศิลปะมรดกของชาติ ช่วยให้จิตใจสงบร่มเย็น และก็เป็นอาชีพหลักและอาชีพรองให้กับหลายๆอาชีพได้ด้วยค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูขอมอบหมายภาระงานให้กับนักเรียนหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ให้ถูกต้องลงในสมุดวิชาการงาน มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์นะคะ แล้วก็เขียนต่อเอาประตอบ หาคำตอบจากคลิปวิดีโอที่คุณครูเสนอให้กับวันนี้นี่แหละค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากการบ้านไว้ทั้งหมด ห้า ข้อ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ